เหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับ ขายได้จริง รับซื้อเหรียญละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาท เป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ผมมีรายละเอียด และมีข้อมูลมีตัวอย่างเหรียญจริงมาให้ได้รับชมกันนะครับ ก็ทักทาย เอฟ ซี ทั้งทางช่อง YouTube SaranromCoinChannel แล้วก็ทางเพจ SaranromCoinFc นะครับ ก็ผมเผยแพร่คลิปทั้งทางช่อง YouTube แล้วก็ทางเพจก็ติดตามกันได้นะครับ แล้วแต่ช่องทางที่สะดวกนะครับ เดี๋ยวคลิปนี้ ผมทำคลิปสั้นๆนะครับ อธิบายเกี่ยวกับเรื่องเหรียญเหรียญหนึ่งบาทนะครับ เหรียญหนึ่งบาทที่เราใช้กันอยู่ในปัจจุบันก็ยังมีพบเจออยู่นะครับ ในลักษณะของเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่าแบบนี้นะครับ รุ่นเก่าก็คือเป็นของในหลวงรัชกาลที่เก้า รูปแบบพระเศียรเล็กแบบนี้นะครับ ก็คือ ไม่ได้ขายได้ทุกเหรียญนะครับ ขายได้แค่บางเหรียญที่มีความพิเศษ ถ้าเกิดว่า ปีที่ขายได้นะครับ ปีพศที่ขายได้ก็มีแค่ปีสองเก้าเท่านั้นนะครับ ผมรับซื้อเหรียญหนึ่งบาท ปีพศสองพันห้าร้อยยี่สิบเก้านะครับ แต่คลิปนี้ไม่ได้พูดถึงปีสองเก้านะครับ พูดถึงเหรียญหนึ่งบาทแบบนี้นะครับ ผมได้ทำคลิปสั้น ผมปล่อยคลิปสั้นไปนะครับ คลิป short คลิป reel ไป แล้วก็ ก็พยายามอธิบายในคลิปสั้นให้เข้าใจ แต่ก็คือถ้าเกิดว่าใคร อยากจะดูรายละเอียดเพิ่มเติมนะครับ เพราะว่าคลิปสั้นมันจะไม่เกินหนึ่งนาทีนะครับ ก็มาดูรายละเอียดทางคลิป คลิปยาวได้นะครับเหรียญหนึ่งบาทที่ผมให้ดูนะครับ ในคลิปสั้นก็จะเป็นเหรียญนี้นะครับ เดี๋ยวเพื่อนๆลองดูนะครับ เหรียญนี้ปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ ผมไม่ได้รับซื้อเพราะว่าเป็นปีสามแปดนะครับ แต่ผมรับซื้อเพราะว่า เป็นเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับ อันนี้นะครับคือเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรง เดี๋ยวอธิบายเพิ่มเติมนะครับ เหรียญหนึ่งบาทปกติที่ผลิตออกมาใช้หมุนเวียนนะครับ เหรียญหมุนเวียนแทบจะทุกรูปแบบนะครับ จะเป็นลักษณะของพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ อันนี้คือเหรียญหมุนเวียนแบบปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญหนึ่งบาทสองบาทห้าบาทสิบบาทนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นเหรียญหมุนเวียน ผลิตออกมาเป็นจำนวนมากนะครับ ที่ใช้กันอยู่เห็นกันบ่อยๆนะครับ จะเป็นในรูปแบบของพระเศียรกลับแบบนี้นะครับ ก็คือพระเศียรกลับคือแบบธรรมดานะครับ ที่มีราคาแบบไม่ธรรมดาก็คือเป็นพระเศียรตรงแบบนี้นะครับ อ่าอันนี้คือคือพระเศียรตรงนะครับ มีราคานะครับ รับซื้อเริ่มต้นที่เหรียญละ ห้าร้อยถึงหนึ่งพัน บาทนะครับ แล้วพอมีคลิปรับซื้อพระเศียรตรงแบบนี้ออกไปนะครับ ผลที่ได้มาผลที่ตามมาในทุกๆครั้งที่ผมทำคลิป ก็จะมี เอฟ ซี ส่งเหรียญนี้มาให้ผมดูนะครับ <laughs> อันนี้ก็คือเหรียญหนึ่งบาท ปีกาญจนาภิเษกนะครับ เหรียญหนึ่งบาท ปีกาญจนาภิเษกจะเป็นการออกแบบเหรียญมาเป็นแบบพระเศียรตรงนะครับ อันนี้คืออธิบายอีกครั้งหนึ่งก็แล้วกัน ถ้าปีกาญจนาภิเษกแบบนี้ และเป็นพระเศียรตรงแบบนี้คือปกตินะครับเว้นเว้นแค่ปีกาญจนาภิเษกนะครับถ้าเกิดว่าเป็นปีพศอื่นน่ะเป็นพระเศียรตรงคือคือขายได้นะครับปีกาญจนาภิเษกตรงกันข้ามนะครับก็คือจะต้องเป็นพระเศียรกลับนะครับอันนี้คือปกตินะครับย้ำนะครับว่าแบบปกติพระเศียรตรงไม่ได้รับซื้อนะครับปีกาญจนาภิเษกนะครับต้องเป็นพระเศียรกลับแบบนี้นะครับเดี๋ยวผมยกตัวอย่างให้ดูเหรียญสิบแล้วกันนะครับ เห็นไหมครับถ้าเกิดว่าปีกาญจนาภิเษกเป็นพระเศียรกลับ แบบนี้คือผิดปกตินะครับแบบนี้คือมีราคาสามารถขายได้นะครับอันนี้ก็คือเป็นเป็นคลิปอธิบายสั้นๆนะครับสำหรับสำหรับท่านที่ ยังมีอีกเยอะนะครับที่ยังไม่รู้ที่ยังไม่เข้าใจนะครับบางท่านไม่ได้เข้ามาดูคลิปดูแค่หน้าปกคลิปก็ก็อาจจะไม่เข้าใจเนื้อหานะครับว่าแบบที่รับซื้อเป็นแบบไหนนี่นะครับอันนี้ก็มีตัวอย่างให้ดูนะครับเหรียญนี้ก็ส่งมาขายนะครับ ส่งมาขายเมื่อปีหกห้าผมผมไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าส่งมาขายนานแล้วนะครับ ไม่ไม่ค่อยได้มีส่งมาบ่อยนะครับถ้าเป็นเหรียญพระเศียรตรงในในในเหรียญหนึ่งบาทรุ่นเก่านะครับ นี่นะครับอันนี้ก็คือยังเก็บเก็บไว้เป็นตัวอย่างในการทำคลิปให้เพื่อนๆได้ดูนะครับ ถ้าเกิดว่าเป็นแบบนี้ขายได้นะครับเริ่มต้นที่เหรียญละห้าร้อยถึง หนึ่งพัน บาทนะครับเหรียญหนึ่งบาทพระเศียรตรงนะครับแต่ว่าถ้าเป็นกาญจนาภิเษกพระเศียรกลับนะครับพระเศียรกลับเลยซื้อเริ่มต้นที่เหรียญเหรียญละ หนึ่งพัน บาทเพราะว่าปีกาญจนาจะพบเจอได้น้อยกว่าหายากกว่านะครับหายากกว่าปีกาญจนาพระเศียรกลับนะครับอันนี้คือลองดูคลิปให้เข้าใจก็แล้วกันนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับคลิปนี้สั้นๆขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมทั้งทาง ทางเพจ Facebook และทางช่อง YouTube นะครับช่องทางการติดต่อก็คือติดต่อได้ไม่ยุ่งยากนะครับแอดไลน์ ไอ ดี นะครับตรงนี้ก็ได้มุมบนขวามือแล้วก็ถ้ารับชมทางเพจก็ง่ายดายกว่าก็คือ ส่งรูปมาทางข้อความเพจได้เลยนะครับก็จะติดต่อได้ทั้งสองช่องทางนะครับก็ประมาณนี้นะครับสำหรับคลิปนี้เจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ